วิธีการทำกระทงใบตองในรูปแบบใหม่ก็จะเป็นลักษณะการพับมุมกลีบกระทงในรูปแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ ในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ก็มีให้เห็นดังในคลิปเลยค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำใบตองมาพับเป็นมุมกลีบในรูปแบบนี้ค่ะ ใบตองแผ่นที่หนึ่งค่ะ หันฝั่งสีด้านนวลเข้าหาตัวฝั่งแข็งชี้ไปทางขวา จากนั้นม้วนให้เป็นลักษณะนิ้วบายสี ม้วนเก็บมุมวนไปจนกว่าจะสุดความยาวของปลายใบตอง เสร็จแล้วเย็บแม็กตรงมุมด้านล่าง ต่อไปจะทำการห่มลำดับชั้นทั้งหมดสี่ชั้น หันใบตองไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมด ชั้นที่หนึ่งค่ะ หัน วางตรงส่วนของนิ้วบายสีตรงกึ่งกลางเว้นระยะด้านบนตามชอบ มุมด้านขวาพับเฉียงลงมาเล็กน้อยค่ะ โค้งมาด้านในและยกมุมให้สูงขึ้น มุมด้านซ้ายก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ และชั้นต่อไปค่ะ เราก็จะเว้นระยะตรงส่วนของมุมใบตองตามความเหมาะสม จากนั้นก็พับมุมกลีบในรูปแบบเดิม ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ครบทั้งสี่ชั้นค่ะ และประขอเพิ่มเติมนะคะ ระยะการตัดใบตองในคลิปนี้ทุกๆขนาดสามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความเหมาะสมค่ะ และเมื่อเราทำครบทั้งสี่ชั้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเย็บแม็กตรงมุมด้านล่างค่ะ และจากนั้นก็ตัดเก็บมุมออกให้ดูเรียบร้อยสวยงามนะคะ และใบตองขนาดต่อไปค่ะ หันใบตองไปในทิศทางเดิม แล้วจากนั้นนะคะ หาจุดกึ่งกลาง พับเฉียงฝั่งขวาเล็กน้อย โค้งให้อยู่กึ่งกลาง ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปก็นำในส่วนของชุดกลีบแรกมาวางตรงกึ่งกลาง จัดระยะลดต่ำตามความเหมาะสม มุมใบตองด้านขวา โค้งมาด้านในค่ะ และยกมุมให้กว้างออก ปลายใบตองที่เกินด้านล่างตัดออกก่อนเพื่อจะทำฝั่งซ้ายได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และมุมฝั่งซ้ายก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ ได้ระยะมุมกลีบตามที่ต้องการเพื่อนๆก็เย็บแม็ก จากนั้นก็ตัดเก็บมุมออกนะคะ ค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการพับกลีบกระทง และขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็จะเป็นการประกอบในส่วนของมุมกลีบเข้ากับฐานค่ะ โดยเราจะใช้ในส่วนของไม้กลัดนะคะ ในการปักยึด จัดระยะตรงส่วนของมุมกลีบตามความต้องการ ตรงส่วนของมุมไม้กลัดด้านบน ให้เพื่อนๆเหลือตรงส่วนของความยาวไว้เล็กน้อยเพื่อกันในส่วนของกลีบเราหลุดค่ะ ปักเรียงแบบนี้ล่ะค่ะวนไปจนกว่าจะเต็มรอบฐาน ในส่วนของฐานกระทงตามที่เห็นในคลิปจะใช้ขนาดความกว้าง หก นิ้ว และความสูง หนึ่ง นิ้วครึ่งค่ะ ในส่วนของจำนวนในการพับกลีบนะคะ ปาก็จะไม่เน้นให้ว่าจะต้องพับทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับขนาดฐานความกว้างของฐานกระทง และระยะการปักเรียงกลีบค่ะ เพื่อนๆก็พับจำนวนกลีบตามความเหมาะสมกันได้เลยนะคะ พยายามจัดตรงส่วนของปลายกลีบให้ได้ระยะเท่ากันมากที่สุดเพื่อความสวยงามค่ะ และกลีบนี้นะคะก็จะเป็นกลีบสุดท้ายในการประกอบค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการทำขั้นตอนต่อไปกันเลย ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการประดับในส่วนของดอกไม้เข้าไปค่ะ เพื่อนๆจะประดับดอกไม้แบบไหนตรงนี้ก็ตามชอบนะคะ ปักเรียงวนไปแบบนี้ละค่ะจนกว่าจะได้จำนวนตามที่เราต้องการเลย และต่อไปนะคะเราก็จะนำในส่วนของธูปและเทียนค่ะ มาปักตรงมุมกึ่งกลาง จากนั้นเราก็จะปิดทับด้วยดอกไม้อีกหนึ่งชั้นเพื่อเพิ่มความสวยงามค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการทำกระทงใบตองแบบใหม่ค่ะ สวยงามมากๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ